สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมเนาะเจ้าค่ะโอไฮโอโกไซมาสึสวัสดียามเช้าเจ้าค่ะยามเช้าวันที่ 14 เมษายนนะคะ 2568 เจ้าค่ะ พามาชมต้นแอปเปิลนะคะสายพันธุ์นี้ก็ชื่อว่าพันธุ์อาคิบายเอะนะคะอาคิบายเอะก็จะมีลักษณะตอนที่เขาเป็นลูกแอปเปิลแล้วนะคะก็จะเป็นสีเข้มเหมือนสีเลือดหมูนะคะหวานกรอบอมเปรี้ยวนิดๆ 5% นี่ก็จะเป็นแบบซูบอมินะคะตอนนี้เขาเป็นซูบอมินะคะ ซูบอมิก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็คล้ายๆเหมือนดอกมะลิอะตุมๆเหมือนดอกมะลิแล้วเขาก็จะเริ่ม ผลิดอกนะคะจะเริ่มผลิดอกนะคะตอนนี้ถ้าเขาได้รับ แสงแดดและอากาศอบอุ่นนะคะตอนนี้ก็อยู่ปลายฤดูหนาวนะคะ พันธุ์นี้ชื่อว่าพันธุ์อากิบายเอะนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวผลิดอก รอประมาณอีกสิ้นเดือนนี้แหละค่ะเขาก็ จะแย้มเกสรออกมานะคะนี่แหละค่ะที่ตุมๆเนี่ยก็มี5ดอก6ดอกก็แล้วแต่บางช่อนะคะแต่เราต้องเลือกไว้ให้เหลือ1ดอกนะคะดอกตรงกลางนะคะอันนี้ก็ต้นกล้านะคะ ปลูกได้ประมาณ4ปี นี่แหละค่ะต้นกล้าแอปเปิลนะคะอาคาจังนะคะ baby baby ต้นนี้ก็คือสายพันธุ์ อาคิบายเอะเช่นกันนะคะนี่แหละค่ะ เขาก็จะตูม เป็นซูบอมิอยู่นะคะนี่แหละค่ะรอให้เขาได้รับแสงแดดนะคะเขาก็จะ กลีบเขาก็จะบานแล้วเขาก็จะแย้มเกสรออกมา สายพันธุ์นี้ก็คือสายพันธุ์ นี้หวานเจี๊ยบมากเลยพันธุ์แก้มลิงกันจะเรียกนะคะสายพันธุ์คุมาเมอิเคสึนะคะก็เขาก็จะเติบโตไล่ๆกันนะคะสวนนี้ก็มีประมาณ3สายพันธุ์นะคะชื่อว่าสวนสุคุไนนะคะ ไม่มีเยอะค่ะมีแค่10กว่าต้นนะคะนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นซูบอมิโตเหมือนดอกมะลิแล้วเขาก็จะบานแล้วก็ รอวันแย้มเกสรนะคะนี่แหละค่ะนี่แหละค่ะดอกแอปเปิลนะคะเดี๋ยวจะบานสะพรั่ง สายพันธุ์นี้ชื่อว่า คุมาเมอิเคสึนะคะหวานเจี๊ยบมากเลยครึ่งลูกเขาก็จะเป็นสีชมพูเหมือนปัชออนแก้มอ่อนๆแล้วก็สีเหลืองครึ่งลูกนะคะนี่แหละค่ะส่วนนี้มีไม่ได้เยอะนะคะมีนิดหน่อยค่ะสโกชี่นะคะเดี๋ยวกันจะพามาชมสายพันธุ์นี้นะคะ สายพันธุ์นี้ก็จะเป็นสายพันธุ์สีเหลืองทองนะคะ โกรุโดะ ชินาโนโกรุโดะเขาชื่อว่าชินาโนโกรุโดะ สายพันธุ์ที่เห็นนี่ก็จะเก็บประมาณเดือนตุลาคมนะคะ ตุลาคมนะคะ นี่แหละค่ะ สวนนี้มี3สายพันธุ์นะคะ แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งก็ ที่เป็นต้นกล้า จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง รู้สึกจะเป็นสายพันธุ์ ชินาโนโกรุเดะหรือเปล่าก็ไม่ทราบเนาะประมาณนี้แหละ หรือเป็นสายพันธุ์ชินาโนริโปะเนาะ มี3-4สายพันธุ์นี่แหละค่ะประมาณนี้ โอ้ฟังเสียงนกกา มันร้องนะคะพันธุ์นี้ก็เช่นเดียวกันค่ะก็พันธุ์ชินาโนกุรุโดะพันธุ์สีทองนะคะก็ที่เป็นแบบสีเหลืองทองทั้งลูกกรอบหวานอมเปรี้ยวนิดหนึ่ง 5% นะคะ พาพี่ๆเพื่อนๆมาชมวิวนะคะ นี่แหละค่ะ3สายพันธุ์นะคะสวนนี้ที่สวนมีทั้งหมด14-15 สายพันธุ์นะคะแล้วก็ มีทั้งหมด13ไร่กว่านะคะนี่แหละค่ะเขาก็จะเป็นสุบอมินะคะโตเหมือนดอกมะลินะคะแล้วก็จะรอวันที่เขา ผลิดอกแย้มเกสรนะคะเร็วๆนี้แหละค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะอย่าเพิ่งเบื่อ Kannika นะพามาชมวิวนะคะสายพันธุ์นี้ชื่อว่า พันธุ์แก้มแดงนะคะเขาก็จะเริ่มโตแบบนี้นะคะก็พันธุ์แก้มแดงก็ ชื่อว่าพันธุ์คูมาเมอิเกสึเขาจะหวานเจี๊ยบมากอีกครึ่งเป็นสีชมพูอ่อนๆอีกครึ่งเป็นสีเหลืองอ่อนๆที่กันเคยถ่ายให้ดูเสมอมานะคะเดี๋ยวรอให้เขาดีดเนี่ยตรงกลางก็คือดอกแอปเปิลแล้วรอบๆก็เป็นดอกแอปเปิลเดี๋ยวรอวันที่เขาผลิดอกแย้มเกสรนะคะบ๊ายบายขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะอย่าเพิ่งเบื่อนะฝั่งนู้นก็เป็นท้องทุ่งนานะคะแต่เป็นของคนอื่นเขา วันนี้ท้องฟ้าไม่โปร่งใสค่ะ